มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ต่อสายไฟเข้าไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ตามนี้นะ ขาที่1นะครับ ขาที่ 1 ไฟ 15 โวลต์ แล้วก็จ้ำมาที่ขาที่ 23 24 นะครับ 24 นะ ก็จะเป็นไฟ 15 โวลต์นะครับ ขา 1 ขา 24 นะ ขา 25 เป็น ground นะครับ แล้วก็ขาที่ 3 ขาที่ 3 เป็นไฟลบ 15 โวลต์นะครับตามเอกสารนะ ขาที่ 1 นะครับ 15 โวลต์ จากนั้นขาที่ 24 15 โวลต์ ขาที่ 25 เป็น ground นะครับ ขา 3 ขา 3 เป็นไฟลบนะครับ จากนั้นเราก็จะวัดสัญญาณออกที่ขา 19 ขา 21 นะครับ จะต้องได้ประมาณสัก 5-6 โวลต์นะครับ ก็จะแตกต่างจาก SG 3525 นะครับ SG 3525เนี่ยจะมีแรงดันออกที่ 23 25 27 29 นะครับ ออกประมาณนี้นะ ออกประมาณนี้ เขามีวงจรได้ในตัว แต่ตัวนี้ก็จะส่งวงจรส่งแรงดันออกมาตรงๆไปเลยนะครับ จากตรงนี้ขา 11 นะขา 11 น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับขา 11 ก็ส่งมาตรงนี้นะครับ ขา 14 ก็ส่งมาประมาณนี้นะครับ ส่งออกมาเลย คราวนี้เราจะต้องทำการตรวจเช็คที่ขาที่ 19 กับ 21 ดูก่อนนะครับ ว่ามีแรงดันออกไหม ถ้ามีก็โอเคใช้ได้นะครับลองดูก่อนนะ คราวนี้ผมจ่ายไฟบวกลบ 15 โวลต์นะครับ มาตรงนี้นะ ตามนี้นะเปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยนะ เปิดเสร็จเราเช็คไฟครับ เราเช็คไฟนะ ขา 24 มีไฟที่ 15 โวลต์ประมาณ 14 โวลต์ 15 โวลต์นะครับ ขาที่ 3 ขาที่ 3 เป็นไฟลบ 15ใช้งานได้นะครับ คราวนี้ดูที่ขา 20 ขา 19 ขา 19 ผม mark ไว้แล้ว ตัวสีน้ำเงินตรงนี้ ขา 19 มีแรงดันออกเป็น0นะครับ เนี่ย ออกเป็น0นะ คือไม่มีสัญญาณพันครับ เมื่อไม่มีสัญญาณพันเราต้องมาเช็คละเอียดอยู่ใน IC 2 ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้นะ ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาเนี่ย ถ้าเกิดตัวนี้มีปัญหาตัวนี้ก็ไม่ทำงานครับ เพราะฉะนั้นเราตรวจสอบครับคราวนี้ การตรวจสอบนะครับ ก็มาดูเอกสารคราวนี้ การตรวจสอบนะครับ สิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือตัวนี้เป็นข้อมูลของ IC นะครับ ที่เก็บข้อมูลมานะ แรงดันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับ 1นะครับ เราจะต้องวัดที่ไฟเลี้ยง 15 โวลต์มีไหมนะครับ จากนั้นมาวัดที่ขา 1 ครับ ขา 1 นี่ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็จะเป็นขา 8 ของ SG 3525 ถ้าขานี้ไม่มีไฟครับ สัญญาณพัน11 กับ 14 ก็ไม่ออกนะครับ เงื่อนไขเขานะ เงื่อนไขที่ 1 คือ 1 ต้องมีไฟเลี้ยงอยู่แน่นอนนะครับ เงื่อนไขที่ 2 ขาที่ 1 ต้องมี 2.5 โวลต์นะครับ ถ้ามีแล้วโอกาสที่จะออก ก็ยัง มีมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่ออกก็มาเช็คขา 8 ขา 9 แล้วถ้ายังไม่ออกมาเช็คขา 5 ก็จะลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมาเช็คขา 16 ด้วย ถ้าขา 16 มีแรงดันขึ้นมานี่มากกว่า 0 โวลต์ขึ้นมานี่ แรงดันจะไม่ออกครับ แต่ถ้าขา 16 มีแรงดันขึ้นมานี่ขา 1 จะเป็น 0 โวลต์ครับ เขาจะถูก restart ไป ถูก shutdown ไปนะครับอ่ะโอเค ผมจะวัดที่ขา 15 ก่อน ขา 15 ต้องได้ 15 โวลต์อันดับแรกก่อน จากนั้นมาวัดที่ขา 1 ครับ 2.5 ทีละ step ก่อนนะ ขา 15 ครับ ขา 15 ได้ 15 โวลต์ถือว่าเป็น 15 โวลต์แล้วนะ 14.83 คือ 15 นะ ขาที่ 1 ครับ ขาที่1 soft start จะต้องได้ 2.5 โวลต์มีไฟนะครับ ขา 11 ก็ยังไม่ออกเนี่ยขา 11 ได้ 0 ขา 14 ก็ยังได้ 0 นะครับนะ11 14 อยู่ตรงนี้นะ ไม่ออกนะ ต่อมาเงื่อนไขอะไรได้แล้ว ขา 1 ได้แล้ว ขา 15 มีไฟแล้ว ขา 16 ครับ ขา 16 ได้ 0 ไหม ซึ่งขา 16 นี่เราจะดูยากมาก เพราะว่าถ้าเกิดเขาทำงานเขาเป็น0โวลต์อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นให้ย้อนกลับมาที่ขา 7 ครับ ขา 7 ของ TL ขา 7 TL ต้องได้ลบไฟลบ 13 โวลต์ โดยประมาณต้องเป็นไฟลบครับ ถ้าเป็นไฟบวกคราวนี้ ถ้าเป็นไฟบวกจะมีแรงดันบวกเนี่ยส่งมากกว่า 1 โวลต์ขึ้นมาเนี่ยจะส่งให้ที่ขา 16 ขา 16 สั่ง shutdown ครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นไฟลบ ไฟลบนี่จะผ่านไดโอดมาไม่ได้ ผ่านไอ้ตัว D1 นี้มาไม่ได้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรเยอะแยะมากมายกว่านี้นะครับ อันนี้เขียนให้เข้าใจว่าโอเคขา 7 เนี่ยต้องเป็นลบครับขา 7 นะ ขา 7 TL นะ ขา 7 TL นะครับ ขา 7 TL ครับ อยู่ตรงนี้ เป็นลบนะครับ ลบ 15 โวลต์เลยนะ เราปล่อยลอยๆเข้ามาไม่มีโหลดอะไรนะครับ ลบ 15 โวลต์ ขา 16 ครับ ขา 16 ก็เลยได้ 0 0.00 ครับ เนี่ย 0 ไปเลย ไม่มีอะไรนะครับ เช็คมิลลิโวลต์ดูนะครับ ได้ประมาณ 7 มิลลิโวลต์7 มิลลิโวลต์นะครับ ก็คือถ้าเป็น 0 โวลต์ เอาง่ายๆ ก็เป็น 0.00 โวลต์ไป ประมาณนี้ครับ ประมาณ โอเค เช็คยาก 16 ก็เลยมาเช็ค 7 แทนนะครับ ขา 7 นะ 15 โวลต์ โอเค เงื่อนไขได้แล้ว เงื่อนไขที่ 2 ได้แล้ว เงื่อนไขที่ 1 ได้ เงื่อนไขที่ 2 ได้ เงื่อนไขที่ 3 ได้ แรงดันยังไม่ออก ต่อมาเราเช็ค CTRT ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกำเนิดสัญญาณพันมา เป็นตัวกำหนดความถี่ให้กับขา 2 ขานี้ โดยจะต้องมี R มี C อยู่ต่ออยู่ข้างนอก พูดง่ายๆว่าตรงนี้จะต้องแรงดันประมาณ 2 โวลต์กับ 2.5 โวลต์โดยประมาณอาจจะเป็น 3 โวลต์ก็ได้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะ เอาขา 8 ครับ ขา 9 ครับ ขา 8 ขา 8 ได้ 2 โวลต์ตามหนังสือนะ ขา 9 อยู่ที่ 2.5 โวลต์ในหนังสือ แต่ตัวนี้อยู่ประมาณ 3.7 โวลต์ โอเค ไม่มีปัญหา ผ่านนะครับ 8 9 ผ่าน ขาในอีกคราวนี้ ขา 7 ครับคราวนี้ ขา 7 เนี่ย เราก็มาดู op amp ครับ ขา 7 เป็นแรงดันออก แรงดันออกของ op amp ออกมาจากนี้ แสดงว่าถ้าขา 7 ไม่มีไฟ เราต้องย้อนกลับมาที่ขา 6 หรือขา 5 นะครับ เนี่ยขา 5 ขา 5 มาจากไหน ขา 5 ต่อมาจากขา 14 ครับ เพราะฉะนั้นตัวการที่สำคัญจะอยู่ที่ขา 5 ถ้าขา 5 ไม่มีแรงดัน ไม่มีแรงดันขาอื่นก็ไม่ออก อันนี้คือสัญญาณที่ป้อนกลับจากหน้าเครื่องครับ จะไฟแรงไฟเบาก็จะป้อนกลับมาด้านนี้ด้วย ขาที่ 5 ตรงนี้นะครับ อ่ะขา 5 นะ ขา 5 นะครับ 1 2 3 4 5 ขา 5 ขา 5 ที่ 0 โวลต์ครับ ขา 5 ที่ 0 โวลต์ จึงเป็นเหตุว่าทำไมแรงดันไม่ออก แรงดันไม่ออกนะ วัดขา 5 ได้ 0 โวลต์ ไล่กลับครับขา 5 ได้ 0 โวลต์วิ่งกลับไปที่ขา 14 ของ IC ขา 14 ของ IC มาจากขานี้ครับ มาจากขาที่ 12 คราวนี้ ขา 12 มาจากขา 1 ครับขา 1 มาจากไหนขา 1 มาจากขา 2 ขาเนี่ยผมไม่ได้เขียนเขาต่อมาจากหน้าตู้ครับเขาต่อมาจากขาหน้าตู้อ่ะลองดูครับคราวนี้ ผมจะเช็คที่ขา 5 เลยนะครับ 1 2 3 1 2 3 4 5ขา 5 นะขา 5 เป็น 0 นะ คราวนี้ ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับในการตรวจเช็คนะขา 5 นะ 1 2 3 4 5 ขา 5 จะรับไฟมาจากขา 10ขา 10 ตัวนี้นะครับขา 14 ขา 14 รับมาจากขานี้นะครับ สรุปทั้งหลายทั้งมวลนะครับเขาจะย้อนกลับมาที่ขาที่ 2 ของ IC ตัวนี้นะครับ ให้เราใช้มือสัมผัสใช้มือแตะนะถ้า Op Amp ทำงานได้อะไรทำงานได้ขา 5 จะมีแรงดันขึ้นนะครับลองดูนะ ผมจะใช้มือแตะนะ ใช้มือแตะนะ3 2 1 แตะเข้าไป มีไหม นี่ครับมีแล้วนะเนี่ยมีแล้ว4 โวลต์นะครับ แตะปั๊บแรงดันจะเกิดขึ้นนะครับแรงดันจะเกิดขึ้นนะ พอแตะแล้วก็หายนะ แตะใหม่นะ แตะใหม่นะครับเนี่ยแตะผมแตะแล้วนะผมแตะเข้าที่ ขา 2 กับขา 3 นะครับพูดง่ายๆว่าเอาไฟลบจากมือเรานี่มาแตะเข้าที่ขา 2 นะครับหรือไม่เราใช้ R ประมาณ 10K คร่อมตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ผมไม่คร่อมนะผมจะทำอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะเนี่ยใช้งานได้แล้วนะ ขา 5 มีไฟครับเพราะฉะนั้นดูพันออกดูพันออกพันออกไหม ผมแตะนะ แตะนะครับ เนี่ยพันออกเป็น 6.1 โวลต์พันออกแล้วนะ IC ไม่เสียไม่มีอะไรเสียเลยนะครับ เนี่ยพันออกนะ อีกสักพักหนึ่งพันก็จะตกไปเนี่ยตกแล้วครับแตะใหม่ นะครับใช้งานได้แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ พันออกก็คือเขาจะต่อโดยตรงกับขานี้กับขา 11 อยู่แล้วนะครับต่อนะเนี่ย 6.1 นะขา 14 ครับ ขา 14 ก็ได้ 6.1 ออกแล้วครับ เราใช้ตัวต้านทานก็ได้ 10K นะครับ 10K นะต่อมาที่ต่อไฟลบนะครับเข้ามาตรงนี้นะเป็นไฟบวกไม่ได้นะเนี่ย เวลาเชื่อมใช้งานเขาก็จะขึ้นลงๆอย่างนี้ครับใช้พันออกพันมากพันน้อยนะครับ รับมาจากขานี้ครับ รับมาจากขานี้นะเนี่ยขานี้ส่งออกมาเข้าขา 5เนี่ยเขามีไฟแล้วนะครับก็รับมาจากขา 1 ครับคราวนี้ อันนี้หายนะ หายนะ รับมาจากขานี้นะขานี้รับมาจากด้านหน้าด้านนี้นะครับเนี่ย โอเคดูรูปก่อนดูรูปนะ เมื่อกี้ขา 14ขา 14รับมาจากไหนรับมาจากขา 12 ครับขา 12 รับมาจากไหนขา 12 รับมาจากขา 1อ่ะลองดูนะขา 1 นะ ขา 1คือขานี้ครับ ขา 1คือขานี้ ตอนนี้เป็นลบนะผมแตะเข้าไป แตะเข้าไปเป็นบวกครับคราวนี้ออกบวกนะต้องเอาไฟลบเข้ามานะเนี่ยประมาณ10กว่าโวลต์เขาขึ้นมา10กว่าโวลต์เลยนะครับเจ้า10กว่าโวลต์เนี่ยก็วิ่งมาที่ขาด้านนี้นะครับเนี่ย ก็ลดทอนลงแรงดันลงไปนะครับ เขามาจากขา2ครับคราวนี้ ขา2มาจากขานี้เนี่ยขา2แตะนิดเดียวนี่แหละครับที่เราแทบจะไม่เห็นนี่แหละนี่ขา2นะ เนี่ยประมาณ0 จุดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเนี่ย50กว่านะมิลลิโวลต์นะ ผมแตะนะ เนี่ยแตะขึ้นประมาณ100มิลลิโวลต์ครับประมาณ100มิลลิโวลต์ แทบจะไม่เห็นนะไอ้เจ้าตัว100มิลลิโวลต์นี่แหละครับเขาวิ่งเข้ามาที่ไอ op amp ตัวนี้แล้วก็ส่งแรงดันออกเป็น10โวลต์ครับเนี่ยส่งแรงดัน10โวลต์ งั้นเราดูที่ op amp นะเนี่ย op amp ต้องไปไล่ op amp อีกทีหนึ่งนะครับ ขา3เขาต่อลงกาวเพราะฉะนั้นไฟถ้าไฟลบเข้ามากกว่า ถ้าไฟลบเข้ามากกว่าไฟบวกนะครับเขาก็จะออกเป็นลบไป แต่ op amp ตัวนี้มีไฟลบไฟบวกนะเขาออกเป็นลบอันนี้เป็นไฟบวกเข้ามานะครับเราแตะเป็นไฟบวกป้อนเข้ามานะเป็นไฟบวกป้อนเข้ามาเขาเลยออกเป็นบวกไปนะครับติดบวกนะ ไปศึกษา op amp ทีนึงนะ อันนี้เวลาผมแตะเข้าไป ไฟที่แตะเข้ามาเป็นไฟบวกนะครับเป็นไฟบวกนะเนี่ย บวกขึ้นมานะครับบวก เข้ามากกว่านะแต่เข้าขาลบนะ เข้าขาลบนะครับ พอแตะเสร็จ เป็นไฟบวกออกนะครับเนี่ยไฟบวกออกไป10กว่าโวลต์เลยนะครับ10กว่าโวลต์นะออกได้สูงสุดไม่เกิน15โวลต์เพราะว่าไฟเลี้ยง IC op amp นี่อยู่ที่15โวลต์นะครับ อ่ะโอเค ตาม step สรุปแล้วแผงนี้ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะงั้นตรงนี้เป็นเทคนิควิธีการตรวจสอบนะครับเราจะใช้ตัวต้านทาน ประมาณ 10K นะครับมันต่อครอบตรงนี้เลยก็ได้เขาก็จะพุ่งออกไปเลยนะครับ ต่อไปผมก็จะนำแผงนี้ไปติดตั้งที่เจ้าตัวเมนบอร์ดนะครับ